ยายด่วนสิไปเฮ็ดกระทงนำเออ
พี่น้องมาเดินมากินส้มบักฮุงอยู่เฮือนนอก อยู่บ้านสวนบรรยากาศ โอ้ย มื้อนี้มีสมาชิกมาเที่ยวมายาม
หลายคน
ป้าทวนยายดวน
จ้า
สวัสดีค่ะ
ยายดวนกำลัง
ประธานโลกผมงอกกะมายายอี ป้าแตนป้าแตนกะมา มาเชิญค่ะ
แป้งกลับ
มื้อนี้
เออมาเด้อมาเด้อ
มื้อนี้วันพระงดค่ะ งดฆ่าสัตว์ก็เลย
สา
กินส้มบักฮุง
แม่น
แม่น
งดลงผมงอก
บาวีดกำลังอันนี้งน
บาวิกำลังขอดไข่
บาวีดกำลังถอดไข่เลี้ยง
มา
ใส่น้อถอดไข่
นี่ครับ เอานี่ไปก่อน
ห่วย
นี่แหละ ทอดใหญ่โพด
ถอดใหญ่โพด
ทอดหลาย
มาเด้อมาเด้อลุงชายสวัสดีค่ะ
อีกแล้วก็นี่
เอาลุงรปภคือบ่มา
แล้วอันเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นอยู่
นะ
ผู้ใดลงรปภ
เปียไปเบิดเป็นอาจารย์โส
เอาดูตำ
นี่โซดิ
ไปเฮ็ดเวียกหยัง
เป็นไง
ลุยเลย
ป้าจับใส่
หันหน้ากินเป็นตาเสียแล้วเป็นหยังไงอีมันลงคลิปเลย
นี่บ่ฮอดน้
มันบอก
อุ้ย
ยายด่วนเรากินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเราบ่กิน
มามา
ก๋วยเตี๋ยว
มาท่วมวันพระใหญ่พี่น้องเดี๋ยว
เออ
ได้เฮ็ดแท้ละน้ำยาขนมจีนนี่
น้ำยากบ
ได้เฮ็ดแน่นอนครับน้ำยากบใส่เห็ดไข่พร้อม
อืม
เน้นๆเลย
มามา
ลุย
เอา
บรรยากาศ
ไอ้นาวี
พี่ปลา
บรรยากาศเก่าๆกลับมาละ
เอาไปพุ่นให้เขา
แต่ละปีก็สิมีเป็นช่วงค่ะพี่น้องที่มากินบ้านสวนนี่
กินข้าวเว้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งนี่ล่ะ
ตำบักหุ่งนี่ล่ะ ขาดผัก
ของแซ่บ
ผักบักทั่วนี่บักทั่ว
อืม
ทั่วหานิ้ว
นี่บักตัวกำลังแจวอยู่
ตำใส่บักกอกมาเด้อแซ่บ
แม่น
ลูกเล่า
อืม
ข้าวเหนียวนี่
ลุย
น้องกันเลย
ลุย
บ่อยาก
หืม
เรียนแจงอยู่
มาลุย มาอายมา
มาเด้อมาเด้อ
มามา
ก็เดี๋ยวเอาบอแตนมึง
อย่าง
เอาบอ
เก็บซื้อใหม่ก็อีกประเดี๋ยว
ห่วย
มา
เว้ย
เออ
ประเดี๋ยวตัวมันเสีย
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมื้อนี้บ่ได้อันนี้
จ้า
อุ้ยผักบ่มีอีหลีเนาะ
บอกให้
เขาจะเอาข้าวเหนียว
อันนั้นเก็บไอ้
ป้าแตน
หลับมาเจียวบ่เจียว
ป้าแตนเอาข้าวเหนียวบ่
บ่
กินข้าวเหนียวเนี่ย
เท่าไหร่
มา
หนึ่งไม้กินเลยครับนี่นั่น
ถ้าใส่คือว่าคนนี้
เอาข้าวเจ้า
ขอเที่ยวเขาเจ้า
มาติละเพิ่น
เอาก่อนเลยครับ
มาวะพี่
นั่งกินเป็นหยัง
คุ้มกล้องอยู่ครับ
โอ้
โอ้ย
บ่ต้องมานี่แล้วขังไว้
บ่ต้องคุ้มดอกมา
อุ้ยล่มม่านนี่ห่วมเบบเลย
บ่หวมดอก
เอาเลยเอาก่อน
จังสิได้เต็ม
แม่น
เอาบ่เอา
เขามานั่งกิน
กินกินส้มบักหุ่งแล้วนี่
แบ่งตอนกัน
ช่วงบ่ายนี่ก็สิเฮ็ดซุปอันนั้นต่อเลย เฮ็ดซุปเห็ดกระด้าง
ก็ว่าในซุปอันนั้นเนาะ
คือบ่ทันพอ
ผมก็ถ่าฟังอยู่
เขามีมุกเขามีมุก
สูบอีหยังน้อวะติ กูไปทาพังจนว่า
แซ่บเนาะ มันหวานๆแหมใส่บักกอกแหม
อืม
ถ้าไปบนของมันเสียบ
นี่แหละครับท่านใดสิสมัครเป็นสมาชิก ของชมรมลกหัวงอกก็ติดต่อยายอีได้ครับ
ยายอีป้าแตนยายอีป้าแตนนี่
เออ
มังได้นี่
มือสมัง
แม่น สุดยอดครับหันเต็มหัวบ่ถึงชั่วโมงครับเบิดแท้ๆ
แจ๊สิหลานแจ๊สิโลน
ตอนนี้กินเขาแล้วแล้วว่า
แม่น ถ้าท่านใดไม่เห็นนี่เป็นภาพที่น่าเบิ่งน่าดูเป็นภาพที่คลายเครียด
จังหน่อย
ยิ้มออกเลยล่ะ
ติดต่อได้ ติดต่อได้เลยค่ะ
แม่น
จังหน่อยกินแล้วสิตายเบิ่งอยู่จักคลิป
นั่งเรียงคิวกันเรียงแถวกันคือโบกี้รถไฟนี่ล่ะพี่น้องเป็นแต่อยากหัวคือหยังนี่
ตอนนี้คือบ่มีคนตอนกินคือหลาย
ว้าย
อิหยัง
เป็นหยังโต
เว้ย ผู้ใด
อันนี้มาเขามาทั้งพี่
ทางเป็นแปลนบ่เขาดิโอ้ยย่างอ้อมเฮือน
เออยุโกกโกกอยู่
เอาตักไปให้ไผเบิ่ง
มา
เว้ยข้าวปุ้นกินบ่เป็น
สวัสดีครับ
ข้าวเหนียวติดแหละ
มา
สวัสดีครับ
มาแล้ว
พระเอกครับ
พระเอก
พระเอกของเจ้ยเดอะซีรีส์
บ่แม่นบีดนะ
บ่ครับ ผมเป็นผู้กำกับ
กินเมื่อที่จากผู้กำกับเด้อบัดนี้
นี่แหละครับพระเอกของเจ้ยเดอะซีรีส์
โอ้ยเป็นผู้กำกับ
บอกไปแล้วบ่ทันมีดอกเด้อซีรีส์คิดไว้บ่าววิทย์คิดไว้ อยากเฮ็ดเป็นซีรีส์คือเขา คือสิคุ้มยากอยู่ดอกลุงรปภ
คุมได้ตัวหน้าโหดหน้าโหดแต่น่ารัก
โอ้แต่จุ้มจิ้มนะ
นั่น
เอาเลย
เมื่อเช้าก็กินไข่ทอดบ่ เจ้าทอดจังซี่บ่
ทอดใส่กระทะคือกัน
นะแต่ให้ขอใส่หม้อเด้อ
แม่น ถ้าทอดใส่หม้อแซ่บ
แซ่บอีหลี
อ่ะบอกเจ้าบอก
เอาข้าวเหนียวมาในสูนี่ ยาวหลายดิ
น้อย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  ไม่จำนี่
ข้าวเหนียว
ให้แต่ไหน
แม่น หันเฮาเสียน้ำยาขนมจีนเนี่ยคือช่วงเช้าเฮาไปหากบก็คือ
ครบรอบปีนึง
ให้ป้าต้มกบไปทา
บางหันว่ามันกินอีหยัง
จัดแจงอิหยังไปทามันกลับมาเฮาก็ได้ตำเลยจังซี่นะ
เดี๋ยวคนละมันเห็นแผลอยู่นั่นแผลอันนี้ขึ้นมาแล้ว ติดมือหอมค่ะ
ขุนสไลด์
อันนี้ดมไปเรื่อย
แซ่บ
ไม่เนี่ยเราอยู่หาพุ่งบอกให้เราแล้ว
เวลาหิวเหรอ
จีกปลาแดงแล้วก็ไปโลผมงอกหลางปลาแดงบ่หล่อน
นะ ก็สิคิดในใจเด้อ กินของไผกินของไผนั่นน่ะเนาะ สิท่วงก็บ่กล้าท่วงนะ
ป้าปลาร้าไม่ต้องใส่แล้วป้า
คนละตอน
เดี๋ยวจะพาไปดูบุญผมเนี่ย
เอาลุงโส
วัวไข่สมบกฮุงกับมี่
เออ เอา
นี่เด้อพี่น้องไข่สมบกฮุง โอ้ย
เนี่ยยังเอาไปขึ้นหม่องเก่าอยู่
กะเอาไว้ถ้ากินดุนๆ
ต่อยไปกินตอนนั้นถึงเมิด
ไปเก็บเพชรไปดู
ไปซื้อปลาแดกมึงเลยค่ะร้านยายตัง
แซ่บๆมวนๆคลายเครียดไปนำกันพี่น้อง
ตอน เนาะตอนปลาแดกแซ่บ มันก็กินแล้วกินสมบัก สมหม้อ จำปลาแดกจำไปจำมาแต่เขามาถือน้ำแล้วจ่อย ก็กินจะ อิ่มแล้วนะยายอี
อิ่มแล้ว
โอ้ย กินเอา อิ่มก่อนหมูเลยเนาะ
มากินครบรอบของปีอ้าวปี66เลยได้
เดี๋ยวก็ได้มาอีกจักหน่อย
เอากินมากินแกงหยัง
ปีหกหาแกงปื้อ
แกงเปื้อเนาะ
มาโดนละเด็กพวก
ควบไหนมาอีก
แกเปิดกินบะนี่นะ
บ่เหลียบ่ผุนหยัดเปื้อเนาะ
นั่นนะพ่อกูเสร็จจนว่าเมื่อยแกงเปิดมาวัน
น่ะ
แม่นล่ะ มื้อใดเฮาสิก็คือให้ประทวนเตรียมของไว้ให้
เนี่ยส่วนซอย
เข้าฤดูหนาวก็สิได้ ว้าว มาชมวิวบ้านสวน ดูอยู่ดอกพี่น้องหน้าหนาว
ร่มอากาศดีดี
แม่น
แม่กำลังออกขลามเลย
บ่แม่นก็ไม่อันนั้น
บ่ แม่ก็ใช้บ้าน
เฮ้ยปวนเปลี่ยนปวนเปลี่ยนอยู่รอสวนก่อน
โลมันบ่อยากสิบ่ตั้มไปให้
บ่ ที่เขา
เออ ยูโรไหม
กินไปเรื่อยๆกินไป
เอาเบิด
เอาให้หมดบ่มีคนกิน
นี่คน ผู้ใดนี่กิน
ก็บ่กินมัน
แม่น
คนบ่
แม่นตัว ไข่ทอดก็ยังแต่บ่มีผู้ใดกิน
แล้วทองมันได้ใจกินอิ่มเกะ
แสบบ่เขาถอดใจถอดห่อนๆแสบ
ว่าทอดใส่หม้อทอดมันแซ่บ
ได้ตอนประแดกดูดีเนาะ
เรียกง่าย
บ่ว่าแล้วอยู่คิงนิ่งปานวาวติดลมแล้ว
นั่งจีคือเดียว
เอาไข่ปลาแดกบ่เฮ้ย
นี่ยังอีกอยู่ตัวหนึ่ง
ไข่ปลาแดก ไข่ปลาแดก
เอาไปหาเละสิล่างเอง
โอ้ย
ไข่แขก
ยายอีป้าแตนเอาไว้หันแหละเดี๋ยวผมล้าง
ว่าเลยมีคน
โอ้ลืม ถ้าอยู่บ้านสวนป้าทวนมาได้
เขาแบ่งหน้าที่เบาบิดไว้เลย
โอ้แซ่บบักกอก
เนาะ
นี่แหละครับ
หวานเนาะ
ยังถือว่าเป็นโบราณอยู่ที่นี่ กินข้าวแล้วถือจานถือถ้วยของไฟของมันไปล้าง
หวานอมลอม
<laughs> นี่แหละครับบ่งบอกว่าเป็นบ้านๆของแท้ครับ
สมบักกอกหวานบักกอกไม่อยู่บ่
หวานอมลอม
ใส่บักกอกมันละเสีย
ตำบักทั่วก็สิแซ่บ
โอ้ยมื้อนั้นตำบักทั่วกับปิ้งกบสุดเลย แซ่บแห้ง
กบอย่างป่าเนาะ
ครับ
ชอบนะ
กูก็จะกูเสียสวยไปล่าง
โอ้ย
กูเลยบ่แม่น
โอ้ย
บ่เหลือแล้ว แซ่บหลาย
ลุงชาย
เหลืออยู่ผู้เดียว
เออ
หนีกันหมดละ
นี่
แซ่บแล้ววะ
แซ่บอยู่ผู้เดียว
หวานบักกอก หวานออมลอมแล้วว่ะดิ
ขอบคุณเด้อ มื้อนี้มากินอาหารบ้านสวน
โอ้ย สาวเจ้ย ยินดีค่ะ
แซ่บหลาย
แต่แม่นมากินแต่ละเทื่อก็อาหารบ้านๆ เนาะ บ่ได้กินก้อยแส่ก้อยหยัง <laughs> ก้อย
ขอบคุณหลายๆ สาวเจ้ยกับบาววีด
ยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับ
ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวย
ครับ
รวยๆ เฮงๆ
ปังๆ ว่าติ
ปัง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 
วิวปัง วิวปังปัง วิวปังปัง ขอบคุณค่ะ
ขอให้วิวปัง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 
กินแล้ว กินแล้วก็นั่งคุยโสเหล่กัน พอดีมาเล่น แม่พี่น้อง อุ้ย ย้อนแดด โอ้ ขาว อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าสิซุบเห็ดกระด้าง เห็ดบด เห็ดขอนค่ะ โอ้ย มื้อนี้ลมแฮง บรรยากาศดีค่ะ
เขาจะไปตัดก็ติ